ชิบหาย เด้งแม่งทุกอัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับผม ก็ห่างหายจากการทำเกมนี้กันไปนานมากๆเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณ 4-5 เดือนกันเลยทีเดียวเนาะ และสาเหตุที่ผมเนี่ยไม่ได้ทำคลิปเกมนี้ต่อนะครับ ก็ตามต้นคลิปเลยนะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรเนาะทำไมถึงเข้าตัวเกมผ่านตัวจำลอง Emulator ไม่ได้นะครับ ทั้งที่ตอนเกมเปิดตัวแรกๆเนี่ยก็ยังเล่นได้ตามปกตินะครับผม ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Nox นะครับ โปรแกรม LD Player โปรแกรม Mumu ปกติแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นได้ตามปกติเนาะ แต่อยู่ดีๆนะครับผมทางตัวเกมเนี่ยก็มีอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่วงประมาณมกรากุมภานะครับผม ช่วงที่ RO เข้านะครับผม ช่วงนั้นแหละ patch ใหม่เข้ามา และทางตัวเกมเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าเล่นผ่าน Emulator ได้เลยนะครับ จนทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถทำคลิปเกมนี้ต่อไปได้นั่นเองเนาะ ถึงแม้ว่าจะอยากทำมากเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย แต่พอมันเข้าเล่นไม่ได้เนี่ยก็ทำต่อไม่ได้นั่นเองนะครับผม แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้คำแนะนำจากคนในกลุ่มนะครับ หลายๆคนเนี่ยเขาก็แนะนำว่าตัว Emulator ของ BlueStacks เนี่ยสามารถติดตั้งแล้วก็เล่นได้เนาะ แต่ว่าผมลองโหลดมาแล้วประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ ก็ยังไม่สามารถเล่นได้เนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับผม จนเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็เลยนะครับ ลองดาวน์โหลดตัว Emulator ของ BlueStacks อีกเหมือนเดิม ก็ลองดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ ผลปรากฏว่าสามารถติดตั้งแล้วก็เล่นเกม Shaman King ได้เนาะ ก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปนี้นั่นเองนะครับผม เผื่อว่ามีผู้เล่นคนไหนเนี่ยอยากจะเล่นเกม Shaman King ผ่านตัวจำลองในคอมเนี่ย ก็จะได้สามารถทำได้นั่นเองนะครับผม เอาละครับว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าเนาะว่าเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถึงจะสามารถเล่นผ่านตัว Emulator ของ BlueStacks ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่1นะครับผม ขั้นตอนที่1เนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่ Google นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราพิมพ์ไปคำว่า BlueStacks นะครับผม หลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เราเลือกไปที่หัวข้ออันแรกได้เลยนะครับผม ทางหน้าเว็บเนี่ยมันก็จะพาเรานะครับเข้ามาอยู่ที่หน้าหลักของตัวหน้าเว็บ BlueStacks นั่นเองนะครับผม ขั้นตอนที่2นะครับหลังจากเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้กดไปที่คำว่าดาวน์โหลด BlueStacks นะครับที่มุมด้านบนขวามือได้เลยนะครับผมเนี่ยกดตรงนี้นะครับแล้วก็รอทางระบบนะครับผมทำการดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 3 นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการดาวน์โหลด BlueStacks เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการติดตั้งตามปกติเลยนะครับผม เหมือนเวลาที่เราติดตั้งโปรแกรมต่างๆนะ ใช้วิธีการเดียวกันเนาะ ก็ดับเบิลคลิกหรือว่ากดไปที่ตัวโปรแกรมได้เลยนะ แล้วก็กดตกลงกด yes OK accept อะไรประมาณเนี้ยนะครับผม หลักสูตรง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งโปรแกรมต่างๆ คิดว่าทุกๆคนก็น่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ ระหว่างนี้เราก็รอทางตัวโปรแกรมนะครับผมทำการติดตั้งสักหน่อยนะครับ ก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับความแรงของคอมพิวเตอร์ของผู้เล่นแต่ละคนด้วยนะสำหรับคอมของผมเนี่ยมันก็ประมาณ 4-5 ปีได้แล้วนะครับผมการ์ดจอก็ยังเป็น 1150 Ti อยู่เลยเนี่ยถ้ามีช้าอะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็รอกันสักนิดนึงเนาะ บางคนนะครับถ้าเป็นการ์ดจอใหม่ๆนะครับผมแรมเยอะๆนะครับผมแล้วก็ถ้าใช้เป็นพวกอะไรนะครับผม SSD ใช่ไหมความเร็วในการติดตั้งต่างๆเนี่ยมันก็จะประมวลผลเร็วขึ้นเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งเกือบเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้สักหน่อยนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งมาแล้วเนี่ยนะครับผมเราจะได้รับไอคอน BlueStacks มาทั้งหมด 3 ไอคอนนะครับก็จะมีไอคอนแรกนะครับก็เป็น BlueStacks 5 นะครับผมไอคอนที่ 2 เป็น BlueStacks 5 Multi เนาะแล้วก็อันที่ 3 นะครับเป็น BlueStacks X นะครับผมระหว่างนี้เนี่ยเราก็รอให้มันติดตั้งเสร็จ 100% ก่อนนะครับ ก็เรื่อยๆนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยโปรแกรม BlueStacks เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่ใช้เลยนะครับพวก Nox พวก BlueStacks เนี่ยช่วงสมัยเมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วเนี่ยผมจะใช้แต่ MEmu อย่างเดียวนะเพราะว่ามันกินสเปคเครื่องต่ำเนาะโปรแกรม MEmu เนี่ยแต่ว่าสมัยนี้นะครับรู้สึกว่าทาง BlueStacks กับ Nox เนี่ยเขาก็น่าจะพัฒนาตัวระบบแล้วเนาะรวมถึงอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยมันก็ทันสมัยขึ้นนะครับทำให้เราสามารถใช้พวกโปรแกรม BlueStacks แล้วก็พวกโปรแกรม Nox อะไรพวกนี้ได้ลื่นขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคนะครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้ง BlueStacks เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็กำลังจะทำการเข้าไปที่แอปพลิเคชันเนาะหลังจากที่เข้ามาหน้านี้นะครับก็ให้เรากดปิดไปได้เลยนะครับผมเราจะยังไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่เราได้ไอคอนมาครบทั้ง3ไอคอนแล้วนะครับให้เรากดไปที่ไอคอนที่มีชื่อว่า BlueStacks X นะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราดับเบิลคลิกเข้ามาเนี่ยก็รออีกสักอึดใจหนึ่งนะครับผมอย่างที่บอกแหละขึ้นอยู่กับความเร็วของคอมพิวเตอร์แต่ละคนเนาะนี่นะครับหลังจากที่เราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมีการแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนิดๆหน่อยๆเนาะเราไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะนะครับให้มองไปที่คำว่าค้นหาเกมนะครับผมที่เป็นแว่นขยายเนี่ยตรงมุมเนี่ยให้เรานะครับทำการพิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะครับก็ชื่อเกม Shaman King นะครับพิมพ์ไปเลย SHAMAN นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมพอเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นภาษาอังกฤษผสมภาษาญี่ปุ่นเนาะหลังจากที่เราเจอไอคอนเกมแล้วนะครับให้เรากดไปที่คำว่าติดตั้งจาก Google Play นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับรอทางโปรแกรมนะครับมันทำการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเนาะเนี่ยขั้นตอนเนี้ยที่ผมแนะนำให้ทำนะครับเพราะว่าตัวโปรแกรม BlueStacks ตอนแรกที่เราติดตั้งเสร็จแล้วมันเด้งขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชั่น 32 บิตนะครับซึ่งมันไม่รองรับเกม Shaman King เนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาที่ BlueStacks X เนี่ยแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมทำตามที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะทำการเขาเรียกว่าไงอ่ะอัปเกรดนะครับผมตัว BlueStacks มาอีก1ฟังก์ชันนะหรือว่าอีก1อันเนาะเพื่อที่จะอัพให้เป็น 64 บิตนั่นเองนะครับผมนี่โอเคเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็รอนะครับผมเห็นไหมตอนนี้เนี่ยมันรันโปรแกรม BlueStacks มาให้เราแล้วนะครับ BlueStacks อันเนี้ยจะเป็น BlueStacks แบบ 64 บิตนะครับผมแต่ถ้าเป็นอันแรกเนี่ยจะเป็นแบบ 32 บิตนะ โอเคนะครับตอนนี้ BlueStacks X เนี่ยเราสามารถกดปิดไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมพับหน้าจอนิดนึงนะนี่นะครับให้เรามาดูที่ไอคอน BlueStacks นะครับผมที่เป็น multi นะให้เราลองดับเบิลคลิกไป1ครั้งนะครับเห็นไหมมันจะมี BlueStacks แบบ 32 บิตนะครับแล้วก็ BlueStacks แบบ 64 บิตเนาะถ้าสมมุติว่าเราไม่เข้า BlueStacks X เนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ยมันก็จะมีแต่ 32 บิตให้เราเลือกนะเพราะฉะนั้นทำตามที่ผมแนะนำทุกขั้นตอนเลยเนาะเราก็จะได้ BlueStacks แบบเป็นเวอร์ชัน64 บิตมานะครับโอเคอันนี้เราก็ปิดได้เลยเนาะแล้วเราก็เปิดมาที่แอปพลิเคชัน BlueStacks นะครับผมก็รอทางระบบนะครับทางแอปเนี่ยมันทำการรันโปรแกรมให้มันสำเร็จก่อนเนาะ ก็อาจจะช้านิดหน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกแหละคอมมันเก่าแล้วนะครับ <laughs> รายได้จาก YouTube ก็ช่างน้อยนิดเหลือเกินนะครับผมจะเอามาอัปเกรดคอมก็ทำไม่ได้นะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับเราก็ต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับผมก็ใช้ Gmail ปกติเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอพิมพ์สักนิดนึงก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพปิดไว้แล้วกันเนาะก็ใช้พวก Gmail ที่เรามีนะครับผมจะเป็น Gmail เก่าก็ได้หรือว่าจะเป็น Gmail ที่เราทำการสมัครใหม่ก็ได้นะครับผมทำการใส่อีเมลแล้วก็ใส่ password ไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับก็กดถัดไปนะครับผมก็ทำการล็อกอินนะครับ อย่างว่าแหละเนาะเวลาเราเล่นในมือถือเนี่ยเราก็ต้องทำการล็อกอินแบบนี้เหมือนกันนะเวลาที่เราจะทำการดาวน์โหลดเกมอะไรก็แล้วแต่เนาะ เหมือนกันนะครับผมอย่างว่าแหละมันเป็นโปรแกรมจำลองนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการล็อกอินมาเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะพาเรามายังลิงก์ดาวน์โหลดนะครับเกม Shaman King เนาะแต่สังเกตนะครับมันจะมีข้อความสีแดงเขียนไว้ว่า this item is not available in your country นะครับผมถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือไอเทม ใช้คำง่ายๆแล้วกันก็คือเกมเนี่ยมันไม่มีให้บริการในประเทศไทยของเรานั่นเองเนาะก็อย่างว่าแหละนะครับผมเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมของทางประเทศญี่ปุ่นเนาะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเนี่ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลดพวกโปรแกรมช่วยเหลืออย่างอื่นเพิ่มเติมนะยกตัวอย่างเช่นพวก Qooapp หรือว่า TapTap นั่นเองเนาะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำเป็น Qooapp แล้วกันนะครับเพราะว่าใช้งานง่ายเนาะอันนี้เนี่ยเราก็ทำการกดปิดไปได้เลยนะครับผมเหมือนเดิมเลยให้เราทำการเข้าไปที่ Google นะครับ นี่กด back กลับเนาะแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ QOO APP แล้วก็ APK นะครับก็จะเป็นไฟล์ APK ของเจ้าตัวแอปพลิเคชัน Qooapp นั่นเองนะครับผม นี่นะครับก็ สามารถทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม รู้สึกว่าจะใช้พื้นที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมขอหาลิงก์ที่มันโหลดง่ายๆหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ Qooapp APK สำหรับดาวน์โหลด อันนี้แหละน่าจะง่ายสุดนะครับผมดาวน์โหลด APK ฟรี ตึ๊ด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 นะนี่นะครับผมพอมาหน้านี้ก็ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าเจ้า Qooapp เนี่ยมันเป็นแอปพลิเคชันเล็กๆนะครับผม นี่นะครับหลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดคลิกลากมาได้เลยนะครับผมลากมาที่เจ้าโปรแกรม BlueStacks นะ นี่แล้วก็เอามาวางเลย รอนะครับผมทางระบบเนี่ยมันทำการรันก่อนนะนี่นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เจ้าแอปพลิเคชัน Qooapp มาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็ ใช้งานและ restart นะครับก็คือให้เราทำการ restart BlueStacks สักรอบหนึ่งก่อนก็ได้เนาะ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือน rerun ระบบนะครับผม คลิปนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะเพราะว่าผมสอนแบบแทบจะจับมือเลยนะครับผมถ้าใครทำตามทุกขั้นตอนเนี่ยทำได้แน่นอนอยู่แล้วนะหลังจากนั้นนะครับผมทางเจ้า BlueStacks เนี่ยมันรันโปรแกรมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้กดไปที่แอปพลิเคชัน Qooapp นะครับผมเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อเราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Qooapp ครั้งแรกเนี่ยมันก็จะให้เราทำการล็อกอินนั่นเองเนาะก็แล้วแต่สะดวกนะจะใช้ Google นะครับผมใช้ Facebook หรือว่าใช้ Line ก็ได้เนาะส่วนตัวผมก็ใช้ Gmail เหมือนเดิมนะครับผม Gmail เดียวกันกับที่เราใช้ในการล็อกอินครั้งแรกก็ได้นะครับผม อ้าวยังไงเนี่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ผมว่าผมกดเข้ามาแล้วนี่หว่านะเดี๋ยวลองดูนะครับหลังจากที่เราเข้ามานะครับผมที่เจ้าโปรแกรม Qooapp เนาะให้เลือกมาที่ฟังก์ชันเกมนะครับจะอยู่ตรงกลางด้านล่างเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่แว่นขยายเหมือนเดิมเนาะแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมได้เลยนะครับผม Shaman King นะครับ Funbari Chronicle เนาะนี่นะครับหลังจากที่เราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการหาตัวแอปพลิเคชันของเกมมาให้เราเนาะกดไปที่ตัวเกมเลยนะครับเห็นไหมมันจะมีให้เราดาวน์โหลดนะครับ 165.31 เมกะบิตนะครับผมก็ทำการอนุญาตไปนะครับผมแล้วก็รอมันทำการดาวน์โหลดเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเข้าไปใช้งานผ่านโปรแกรม BlueStacks ได้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าจากที่ลองเล่นใน Nox ใน LD Player Mumu เนี่ยเด้งหมดเลยนะครับผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าเจ้า BlueStacks เนี่ยผมลองดาวน์โหลดในตัวโน้ตบุ๊กมันเล่นได้นะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำการดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็กดออกจากแอปพลิเคชัน Qooapp ได้เลยนะครับผมแล้วก็ กดมาที่ตัวเกมได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเด้งหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับผม รู้สึกว่าจะไม่เด้งนะครับผม
スタジオZ SHAMAN KING : Funbari Chronicle。
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงเกมสักนิดนึงก่อนนะครับผม นี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถเข้าตัวเกมโดยแบบที่ไม่เด้งไม่หลุดได้เรียบร้อยนะครับผม ก็นี่นะครับถ้าสมมติว่าจะเริ่มเล่นใหม่เนี่ยก็กดไปที่กลางหน้าจอได้เลยเนาะหรือว่าถ้าใครมี ID เก่าอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถกดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับเพื่อที่จะทำการเชื่อม ID ที่เรามีอยู่แล้วก็ได้เนาะเนี่ยกดมาที่รูปฟันเฟืองนะครับกดที่ปุ่มสีส้มแล้วก็เลือกที่ด้านบนเนาะกดสีส้มอีกครั้งหนึ่งมันก็จะมีให้เลือกนะครับว่า ID เก่าของเราเนี่ยทำการเชื่อมผ่านทวิตทำการเชื่อมผ่าน Google Play หรือว่า Apple ID เนาะก็ ID เก่าของผมเนี่ยมันเชื่อมผ่าน Twitter นะครับแต่ว่าเดี๋ยว ผมจะยังไม่ทำการล็อกอินเนาะ ยังไงดีวะไหนๆก็เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมทำการล็อกอินให้ดูเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพช่วงที่ทำการล็อกอินสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมก็ทำการล็อกอินได้ตามปกติเลยนะใครล็อกอินผ่านช่องทางไหนมี ID อะไรเนี่ยก็ ใช้ ID นั้นได้เลยนะครับผมใครมี Twitter ก็เป็น ID Twitter ถ้าใครผูก Google ผูก iOS อะไรยังไงก็ แล้วแต่ตามสะดวกเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการเชื่อมกับ ID ที่ผมใช้งานอยู่ได้แล้วเนาะก็มันจะขึ้นแจ้งให้เราดูนะครับว่าชื่อตัวละคร ID ถูกต้องหรือเปล่าเลเวลถูกหรือเปล่ารหัส ID ถูกหรือเปล่านะครับผมก็ทำการกดโอเคโอเคไปเรื่อยๆเลยนะครับนี่ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราทำการผูกบัญชีหรือว่าเชื่อมกับบัญชีเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมาก็ต้องรอนะครับรอทางตัวเกมมันอัปเดต patch นะครับผมก็ประมาณ1กิกนะก็ใช้เวลาในการอัปเดตอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับกดปุ่มสีส้มไปได้เลย โอเคนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวจนเกินไปเนี่ยเดี๋ยวถ้ามันทำการดาวน์โหลดครบ1กิกแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการตัดภาพมาให้ดูเนาะว่ามันสามารถเล่นได้จริงๆนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการดาวน์โหลดไฟล์ตัวเกมนะครับผม เป็นจำนวน1 กิกะไบต์นะครับผมก็ใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้หรือเปล่าเนาะ นี่นะครับผมก็เข้ามายังหน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าเราสามารถเล่นเกม Shaman King Funbari Chronicle ผ่านตัวโปรแกรมจำลองของ BlueStacks ได้จริงๆนะครับผม ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยผมจะพยายามทำคลิปเกมนี้ออกมาให้ทุกคนดูกันเรื่อยๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าตั้งใจจะทำคลิปเกมนี้มานานแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ติดปัญหาอย่างที่เรารู้กันนะครับผม โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปแนะนำวิธีการเข้าเล่นเกม Shaman King Funbari Chronicle นะครับ ผ่านตัวโปรแกรมจำลอง Android หรือว่า Emulator ผ่านทางตัวคอมพิวเตอร์นะครับผม ถ้าใครนะครับลองมาหลายวิธีแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถเล่นได้เนี่ย ก็สามารถทำตามขั้นตอนที่ผมแนะนำไว้ในคลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากผิดพลาดอะไรประการใดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำได้ที่คลิปด้านล่างเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play เนี่ย ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผม และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ